สวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องบารมี 10 ในรายละเอียดเบ็ดเตล็ดต่อจากครั้งที่แล้วโดยมีข้อความดังต่อไปนี้
ข้อความจากอรรถกถา ขุททกนิกายจริยาปิฎก สโมทานกกถา ปกิณกกถา มีข้อความต่อไปว่า อันหนึ่ง เพราะการเกิดขึ้นแห่งกุศลจิต เป็นไปแล้วด้วยการออกจากกามและภพทั้งหลาย มีการเห็นโทษเป็นเบื้องต้น กำหนดด้วยความเป็นผู้ฉลาดในอุบาย คือกรุณา ชื่อว่าเนกขัมมะบารมี ฉะนั้น กามทั้งหลาย มีความยินดีน้อย มีการผูกพันด้วยสิ่งไม่เป็นประโยชน์มากมายลิ้มเลีย ความที่ฆราวาสไม่มีโอกาสหาความสุขในเนกขัมมะได้ และความใคร่ดุจลิ้มเลียหยาดน้ำผึ้งที่ติดอยู่บนคมมีด เพราะตั้งอยู่กับความเศร้าหมองทั้งสิ้น เพราะคับแค้นมากด้วยบุตรภรรยาเป็นต้น เพราะวุ่นวายด้วยการตั้งใจทำการงานหลายอย่าง มีกสิกรรมและพาณิชกรรมเป็นต้น ได้เวลานิดหน่อย ดุจการฟ้อนรำที่ต้องใช้แสงไฟ ได้สัญญาวิปริต ดุจเครื่องประดับของคนบ้า เป็นการตอบแทนดุจปกปิดไว้ด้วยคูถ ไม่อิ่ม ดุจดื่มน้ำที่นิ้วมืออันเปียกด้วยน้ำ มีความไม่สบาย ดุจบริโภคอาหารในเวลาหิว เป็นเหตุรวมความพินาศดุจเหยื่อที่เบ็ด เป็นเหตุเกิดทุกข์ในสามกาล ดุจความร้อนของไฟ มีการผูกเป็นเครื่องหมายดุจยางดักลิง มีการปิดไว้ด้วยสิ่งไม่มีประโยชน์ ดุจปิดด้วยเปรียง เป็นที่ตั้งแห่งภัย ดุจอยู่บ้านศัตรู เป็นเหยื่อของกิเลสมาร เป็นต้น ดุจเลี้ยงศัตรู มีทุกข์เกิดจากการปรวนแปรไปดุจสมบัติมหรสพ มีการเผาภายใน ดุจไฟในโพรงไม้ มีโทษไม่น้อย ดุจหญ้าปล้องห้อยลงไปในหลุมเก่า เป็นเหตุแห่งความกระหาย ดุจดื่มน้ำเค็ม การเสพของชนชั้นต่ำ ดุจสุราเมรัย อุปมาด้วยโครงกระดูก เพราะมีความยินดีน้อย อันหนึ่ง เพราะเนกขัมมะเป็นเหตุของบรรพชา ฉะนั้นจึงไม่ยกบรรพชาขึ้นมาก่อน และเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติ พระมหาสัตว์ดำรงอยู่ในบรรพชา จึงไม่ยกบรรพชาของดาบส ปริพาชก ผู้เป็นกรรมวาที กริยวาที ขึ้นมากล่าว ก็เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายทรงอุบัติแล้ว ควรบวชในพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้น อันหนึ่ง ครั้นบวชแล้ว อันผู้ตั้งอยู่ในศีลตามที่กล่าวแล้ว ควรสมาทานธุดงคุณ เพื่อความผ่องแผ้วแห่งศีลบารมีนั้นนั่นแล จริงอยู่ มหาบุรุษทั้งหลาย สมาทานธุดงค์ธรรม แล้วบริหารธุดงค์ธรรมเหล่านั้นโดยชอบ เป็นผู้มักน้อย สันโดษ มีสมาจารทั้งปวงบริสุทธิ์ ด้วยคุณของผู้มีศีลอันหาโทษมิได้ เพราะเป็นผู้มีมลทิน คือกิเลสบ้วนออกด้วยน้ำ คือคุณธรรม มีความขัดเกลากิเลส สงัด ไม่คลุกคลี ปรารภความเพียร เลี้ยงง่าย คงที่เป็นต้น ตั้งอยู่ในอริยวงศ์สาม อันเป็นของเก่า เข้าถึงฌาน อันมีประเภทเป็นอุปจารฌาน และอัปปนาฌานตามสมควรในอารมณ์40 เพื่อบรรลุอริยวงศ์คือความเป็นผู้ยินดีในภาวนาที่สี่อยู่ ด้วยประการฉนี้เป็นอันมหาบุรุษนั้นบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีโดยชอบแล้ว อันหนึ่ง ในที่นี้พึงกล่าวกรรมฐาน และวิธีภาวนาแห่งสมาธิภาวนา40 คือกสิณ10 พร้อมด้วยธุดงค์ธรรม13 อสุภะ10 อนุสติ10 พรหมวิหาร4 อรูปฌาน4 สัญญา1 บวัฏฐานะ คือการกำหนดธาตุ1โดยพิสดาร เพราะทั้งหมดนั้นท่านกล่าวไว้พิสดารแล้วในวิสุทธิมรรคโดยประการทั้งปวง ฉะนั้นพึงทราบโดยนัยยะดังกล่าวแล้วในวิสุทธิมรรคนั้นแล จริงอยู่ ในวิสุทธิมรรคนั้นท่านกล่าวด้วยอำนาจแห่งสาวกโพธิสัตว์อย่างเดียว ในที่นี้ ควรกล่าวทำความเป็นผู้ฉลาดในอุบาย คือกรุณา ด้วยอำนาจแห่งพระมหาโพธิสัตว์ ความต่างกันมีด้วยประการฉนี้ พึงทราบลำดับแห่งเนกขัมมะบารมีในที่นี้อย่างนี้แล อันหนึ่ง ปัญญาเป็นดุจแสงสว่าง ย่อมไม่ร่วมกับโมหะอันเป็นความมืด ฉะนั้น พระโพธิสัตว์ผู้หวังในปัญญาบารมีสมบูรณ์ จึงควรเว้นเหตุแห่งโมหะก่อน พึงทราบถึงเหตุแห่งโมหะเหล่านี้ดังต่อไปนี้ ความริษยา ความเฉยชา ความซบเซา ความเกียจคร้าน ความยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่ ความหลับง่าย ความไม่ตั้งใจแน่วแน่ ความไม่สนใจในญาณ ถือตัวผิด การไม่สอบถาม การไม่บริหารร่างกายให้ดี จิตไม่ตั้งมั่น คบบุคคลปัญญาทราม ไม่เข้าไปใกล้คนมีปัญญา ดูหมิ่นตน ใคร่ควรผิด ยึดถือวิปริต มั่นในกายมาก ไม่มีความสังเวชใจ นิวรณ์ห้า ผู้เสพธรรมโดยย่อ ปัญญายังไม่เกิดย่อมไม่เกิด ที่เกิดแล้วย่อมเสื่อม ผู้เว้นเหตุแห่งความหลงเหล่านี้ พึงทำความเพียรในพาหุสัจจะและในฌานเป็นต้นด้วยประการฉนี้ พึงทราบการจำแนกลักษณะของพาหุสัจจะดังต่อไปนี้ ขันธ์ห้า อายตนะ12 ธาตุ18 อริยสัจสี่ อินทรีย์22 ปฏิจจสมุปบาท12 สติปัฏฐานสี่ และประเภทธรรมมีกุศลเป็นต้น วิทยาการอันไม่มีโทษในโลก การพยากรณ์วิเศษอันประกอบด้วยวิธีนำประโยชน์สุขให้แก่สัตว์ทั้งหลาย พึงให้เกิดสุตตมยปัญญา ด้วยการหยั่งลงสู่สุตตวิสัยทุกอย่างทุกประการ ด้วยปัญญาอันเป็นความฉลาดในอุบายเป็นเบื้องต้น ด้วยสติ ด้วยวิริยะ ด้วยการเรียนการฟัง การทรงจำ การสะสม การสอบถามได้ดี แล้วให้ผู้อื่นตั้งอยู่ในปัญญานั้นด้วยประการฉนี้ อันหนึ่ง ปัญญาอันเป็นปฏิภาณที่จะทำให้สัตว์ทั้งหลายบรรลุถึงจุดหมายในสิ่งที่ควรทำ และเป็นผู้ฉลาดในความเจริญ ความเสื่อมและอุบาย พึงให้เป็นไปตามสมควร ในปัญญานั้นๆ อาศัยความเป็นผู้แสวงหาประโยชน์ อันหนึ่ง ผู้ที่ยังสัตว์ทั้งหลายให้ทนต่อความเพ่ง ด้วยการวิตกถึงอาการแห่งสภาวธรรม มีขันธ์เป็นต้น พึงให้เกิดจินตามยปัญญา อันหนึ่ง อันผู้ที่ยังโลกิยปัญญาให้เกิดขึ้น ด้วยอำนาจแห่งการกำหนดลักษณะของตน และสามัญลักษณะของขันธ์เป็นต้น พึงให้สมบูรณ์ด้วยภาวนามยปัญญา อันเป็นส่วนเบื้องต้น จริงอยู่ นี้เป็นเพียงนามรูป ย่อมเกิดขึ้นและดับไป ด้วยปัจจัยทั้งหลายตามสมควร ในเรื่องนี้ไม่มีใครทำเอง หรือให้ผู้อื่นทำ เป็นความไม่เที่ยง เพราะเป็นแล้วไม่เป็น เป็นทุกข์ เพราะเกิดเสื่อมและบีบคั้น เป็นอนัตตา เพราะไม่อยู่ในอำนาจตน ด้วยเหตุนั้น มหาบุรุษกำหนดรู้ธรรมะภายในและธรรมะภายนอกไม่ให้เหลือ ละความข้องในธรรมะนั้น และให้ผู้อื่นละความข้องในธรรมะนั้น ด้วยอำนาจแห่งกรุณาอย่างเดียวเท่านั้น พระพุทธคุณยังไม่มาถึงฝ่ามือเพียงใด ยังสัตว์ทั้งหลายให้ตั้งอยู่ในญาณสาม ด้วยการหยั่งลงและการทำให้เจริญ ยังฌาน วิโมกข์ สมาธิและสมาบัติ อภิญญา อันเป็นโลกิยะให้ถึงความชำนาญ ย่อมบรรลุถึงที่สุดแห่งปัญญา ในโลกิยะอภิญญานั้น ภาวนาปัญญา คือโลกิยะอภิญญาห้า พร้อมด้วยบริภัณฑ์ของญาณ ได้แก่กลุ่ม คือ อิทธิวิทยาน ทิพโสตธาตุญาณ เจโตปริยญาณ ปุเพนิวาสานุสติญาณ ทิพจักขุญาณ ยถากัมมูปคญาณ อนาคตังสญาณ อันหนึ่ง ภาวนาปัญญา อันเป็นโลกิยะและโลกุตระ อันผู้ทำการสะสมญาณด้วยการเรียนการสอบถาม ในธรรมะอันเป็นพื้นฐาน มีขันธ์ อายตนะ ธาตุ อินทรีย์ อริยสัจ และปฏิจจสมุปบาทเป็นต้น แล้วตั้งอยู่ในวิสุทธิสอง อันเป็นรากฐานเหล่านี้ คือ ศีลวิสุทธิ จิตตวิสุทธิ แล้วพึงเจริญให้วิสุทธิห้าเหล่านี้ อันเป็นร่างให้สมบูรณ์ ได้แก่ ทิฏฐิวิสุทธิ คือความหมดจดแห่งทิฏฐิหนึ่ง กังขาวิตรณวิสุทธิ คือความหมดจดแห่งญาณ เป็นเครื่องพ้นความสงสัยหนึ่ง มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ คือความหมดจดแห่งญาณ เป็นเครื่องเห็นว่าทางหรือไม่ใช่ทางหนึ่ง ปฏิปทานญาณทัศนวิสุทธิ คือความหมดจดแห่งญาณ เป็นเครื่องเห็นทางปฏิบัติหนึ่ง ญาณทัศนวิสุทธิ คือความหมดจดแห่งญาณทัศนะหนึ่ง เพราะวิธีการให้สำเร็จภาวนาปัญญาเหล่านั้น ท่านกล่าวไว้พิสดารแล้ว พร้อมกับจำแนกลักษณะในวิสุทธิมรรค โดยประการทั้งปวง โดยนัยยะมีอาทิว่า พระโยคีผู้เป็นอาทิกัมมิกะ ประสงค์จะทำการแสดงฤทธิ์ มีอาทิว่า แม้คนเดียวก็เป็นคนหลายคนได้ และโดยนัยยะมีอาทิ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ คือขันธ์ ฉะนั้นพึงทราบโดยนัยยะดังกล่าวแล้วในวิสุทธิมรรคนั้นนั่นแล ปัญญามาแล้ว
ด้วยอำนาจแห่งสาวกโพธิญาณ
ในภาวนาปัญญานั้นอย่างเดียว ในที่นี้ด้วยอำนาจแห่งพระมหาโพธิสัตว์ พึงกล่าวถึงภาวนาปัญญา ทำความเป็นผู้ฉลาดในอุบาย คือกรุณาเป็นเบื้องแรก พึงตั้งวิปัสสนาไว้ ในปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเท่านั้น ยังไม่ถึงญาณทัศนวิสุทธินี้เป็นความต่างกัน พึงทราบลำดับแห่งการปฏิบัติปัญญาบารมีในที่นี้ด้วยประการฉนี้ อันหนึ่ง เพราะพระมหาสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมีเพื่อสัมมาสัมโพธิญาณ พึงเป็นผู้ประกอบความขวนขวายตลอดกาล เพื่อให้บารมีบริบูรณ์ด้วยบำเพ็ญเกี่ยวเนื่องกันไป ฉะนั้น ตลอดเวลาพระมหาสัตว์พิจารณาทุกๆวันว่า วันนี้เราจะสะสมบุญญสมภาร หรือญาณสมภารอะไรหนอ หรือว่าเราจะทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นอย่างไรดี พึงทำความอุตสาหะเพื่อประโยชน์แก่สัตว์ พระโยคาวจรมีจิตไม่คำนึงถึงกายและชีวิต พึงสละวัตถุอันเป็นที่หวงแหนของตน เพื่อช่วยสัตว์แม้ทั้งปวง กระทำกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยกายหรือวาจา พึงทำกรรมนั้นทั้งหมดด้วยใจน้อมไปในสัมโพธิญาณเท่านั้น พึงมีจิตพ้นจากกามทั้งหลาย ทั้งที่ยิ่งและยอด พระโยคาวจร พึงเข้าไปตั้งความเป็นผู้ฉลาดในอุบาย แล้วพึงปฏิบัติในบารมีทั้งปวงที่ควรกระทำ พึงปรารภความเพียรในประโยชน์ของสัตว์นั้นๆ พึงอดกลั้นสิ่งทั้งปวง มีสิ่งที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาเป็นต้น พึงไม่พูดผิดความจริง พึงแผ่เมตตาและกรุณาแก่สัตว์ทั้งปวง โดยไม่เจาะจง การเกิดขึ้นแห่งทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งจะพึงมีแก่สัตว์ทั้งหลาย พึงหวังการเกิดขึ้นแห่งทุกข์ทั้งปวงนั้นไว้ในตน อันหนึ่ง พึงอนุโมทนาบุญของสัตว์ทั้งปวง พึงพิจารณาเนืองๆถึงความที่พระพุทธเจ้าเป็นใหญ่ มีอานุภาพมาก กระทำกรรมใดๆด้วยกายหรือวาจา พึงทำกรรมนั้นทั้งหมดให้มีจิตน้อมไปเพื่อโพธิญาณเป็นเบื้องแรก ก็ด้วยอุบายนี้ พระโพธิสัตว์ผู้เป็นมหาสัตว์ ประกอบความขวนขวายในทานเป็นต้น มีเรี่ยวแรง มีความเพียรมั่น เข้าไปสะสมบุญญสมภารและญาณสมภารหาประมาณมิได้ทุกๆวัน อีกอย่างหนึ่ง เพื่อให้สัตว์ได้บริโภค และเพื่อคุ้มครองสัตว์ จึงสละร่างกายและชีวิตของตน พึงแสวงหาและพึงนำสิ่งกำจัดทุกข์ มีความหิวกระหาย หนาวร้อน ลมและแดดเป็นต้น ย่อมได้รับความสุข อันเกิดจากการกำจัดทุกข์ตามที่กล่าวแล้วด้วยตน อันหนึ่ง ย่อมได้ความสุขด้วยตนเพราะไม่มีความร้อนทางกายและใจในสวน ในปราสาทในสระเป็นต้น และในแนวไพรอันน่ารื่นรม อันหนึ่งฟังมาว่าพระพุทธเจ้า พระอนุพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย
และพระมหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย
ตั้งอยู่ในเนกขัมมะปฏิบัติย่อมเสวยสุขในฌานและสมาบัติเช่นนี้ อันเป็นธรรมะเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันดังนี้ ทำความสุขทั้งหมดนั้นไปในสัตว์ทั้งหลายโดยไม่เจาะจง นี้เป็นนัยยะของผู้ตั้งอยู่ในพื้นฐานอันไม่มั่นคง ส่วนผู้ตั้งอยู่ในพื้นฐานอันมั่นคง เมื่อน้อมปิติปัสสัทธิสุขสมาธิ ยถาภูตญาณอันเกิดด้วยการบรรลุคุณวิเศษ ตามที่ตนเสวยแล้วเข้าไปในสัตว์ทั้งหลายย่อมน้อมนำเข้าไป อันหนึ่ง พระโยคาวจรเห็นหมู่สัตว์ จมอยู่ในสังสารทุกข์ใหญ่และในอภิสังขารทุกข์คือกิเลสอันเป็นนิมิตแห่งสังสารทุกข์นั้น แม้ในหมู่สัตว์นั้นเห็นสัตว์นรกเสวยเวทนาลำบากกล้าหนักเผ็ดร้อน อันเกิดจากการตัดทำลายผ่าบดเผาไฟเป็นต้น สัตว์เดรัจฉานเสวยทุกข์หนักด้วยการโกรธกันและกันทำให้เดือดร้อนเบียดเบียนให้ลำบากและอาศัยผู้อื่นเป็นต้น เปรตมีนิชามะตันหิกะเปรตเป็นต้น ถูกความหิวกระหายลมและแดดเป็นต้นแผดเผาในร่างกาย ด้วยกลุ่มมาลายไฟซูบซีดชูมือร้องขออาหาร มีน้ำลายที่เขาคายทิ้งเป็นต้นเสวยทุกข์ใหญ่ สัตว์นรกเปรตเดรัจฉานพูดถึงความย่อยยับใหญ่หลวง มีการแสวงหาอาหารเป็นเหตุ เพราะถูกกรรมอันมีกำลังครอบงำ ด้วยการประกอบเหตุมีการตัดมือเป็นต้น ด้วยการให้เกิดโรคมีหิวกระหายเป็นต้น โดยทำให้เป็นผู้มีผิวพรรณทรามน่าเกลียดเป็นคนจนเป็นต้นเพราะการนำไปของผู้อื่นและเพราะอาศัยผู้อื่น และมนุษย์ ผู้เสวยทุกข์หนัก อันไม่มีเศษเหลือจากทุกข์ในอบาย และ กามาวจรเทพผู้ถูกความเร่าร้อนอันมีราคะเป็นต้นแผดเผา เพราะมีจิตฟุ้งซ่านในการบริโภคของเป็นปกติและมีพิษ มีความเดือดร้อนไม่สงบดุจกองไฟสุมด้วยไม้แห้งมีเปลวไฟโพลงขึ้นด้วยแรงลม อาศัยผู้อื่นกำจัดความไม่สงบ และ รูปาวจรเทพ อรูปาวจรเทพว่าเมื่อยังมีความเป็นไปอยู่ได้นาน เทพเหล่านั้น ก็เหมือนนก ที่โฉบสู่อากาศไกลด้วยความพยายามมาก และเหมือนลูกศรที่คนมีกำลังซัดไปตกในที่ไกล แต่ในที่สุดก็ตกเพราะมีความไม่เที่ยงในที่สุด จึงไม่ล่วงพ้นชาติชราและมรณะไปได้เลย ยังความสังเวชใจหลวงให้ปรากฏ และแผ่เมตตาและกรุณา ไปยังสัตว์ทั้งหลายโดยไม่เจาะจง ผู้สะสมโพธิสมภารด้วยกาย วาจาและใจเป็นลำดับอย่างนี้ บารมีย่อมเต็มเปี่ยมฉันใด ผู้ทำโดยความเคารพทำติดต่อ ประพฤติไม่ย่อหย่อน พึงยังความอุตสาหะให้เป็นไป พึงบำเพ็ญวิริยะบารมีให้บริบูรณ์ฉันนั้น อีกอย่างหนึ่ง ความเพียรประกอบด้วยความขวนขวาย ต่อความเป็นพระพุทธเจ้า อันเป็นอจินไตย และเป็นที่ตั้งแห่งการสะสมคุณ อันหาประมาณมิได้ ไพบูลย์โอฬารยิ่งนัก ปราศจากมลทิน ไม่มีข้อเปรียบ ไม่มีอุปกิเลสเป็นอานุภาพแห่งอจินไตยนั่นแล ก็ชนเป็นอันมาก สามารถแม้ฟังได้ ไม่ต้องพูดถึง